ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบามีและช่องอีสานบ้านเองพี่น้องผม แปลกๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดเช้าวันอังคารพี่น้องผมไปยังจังต้องตลาดเช้าวันเสาร์บ่าวมีมาเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเสียงเพลงบึมบั่มบึมบั่ม เอาลงเอาลงบ่ได้ก็ติดลิขสิทธิ์เขาเนาะพี่น้องเนาะเอา เอาวันอังคารดีกว่าพี่น้องยามเช้าคนตื่นเดินลูกเสามาหาอยากหากินพี่น้องผมให้หน้าสาโทก็สิพอกันแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ฝนก็ตกได้พี่น้องเมื่อคืนนี่ทางยโสเฮา มันเอามันฮ้อนหลาย ความกดอากาศลงฝนกระตกเนาะพี่น้องเนาะเอารักษาสุขภาพกันนะครับเด้อ ไปบ่าวมีพาไปเลาะตลาดสิได้หยังกินนั่นก็ค่อยมาลุ้นกันพี่น้องผมเหมือนเดิมคือเก่าแล้วพี่น้อง บ่าวมีสิพาหาของอ่าพาหาเบิ่งของป่าของแปลกของหากินยากเนาะพี่น้องเนาะก็เฮามาลุ้นมาชมมาเชียร์กันพี่น้องผมเอาใจสมาชิกขาเลาะตลาดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ไปไปลุยกันเลยพี่น้องผม ก็สิบ่อยากเว้าหลายพี่น้องสิพาไปเบิ่งเรื่อยๆเพราะว่าหยัง มื้อนี้บ่าวมีบ่ได้เงินมาพอสิบบาทซ้ำเด้บ่ได้มีจักบาทบุนี่เดี๋ยวยกถุงเบิ่งก่อน บ่ผิดพี่น้องสามบาท มะม่วงปลูกเองบ่นี่ครับ อ๋อปลูกเองเนาะ อืม ราคาก็เขียนไว้พร้อมพี่น้องบ่ได้ต่อราคายากเนาะครับเนาะเขียนบอกพร้อมเลยจักบาทจักบาท ไปพี่น้องไปเลาะนำกันเรื่อยๆ ข้าวหมกใส่หยังคุณแม่
ใส่ใส่ถั่วเหลืองจ้า
ใส่ถั่วเหลืองบาทนี้เฮ็ด
ซื้อซอยนะ
เฮ็ดจากข้าวฮื้อสาคูครับ
แป้ง
แป้งโอ้แป้งพร้อมเดี๋ยวเนาะครับ คุณแม่ผู้ซอยขายหยังเนาะคุณแม่ผู้ซอยเฮา
นี่ขายอันต้มผักขี้เหล็กจ้า
ต้มผักขี้เหล็กซุปบักหมี่จานเท่าไหร่ครับห้าถึงสิบนี่
เสียบจ้า
โอ้ยปานใดฟรีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
บักมาก
ข้าวต้มเป็นมันอ้วยสวยเลย
ครับเนาะขอเลาะสักก้อนคุณแม่เอ้ย เห็ดขอนเฮากับปาดโทพะโลพะงานสูงละห้าบาทถึงสิบบาทละครับนี่คือได้หลายแท้ โอ้เศร้าบาทเนาะครับเนาะได้หลายหลายเลย
เออ
ส่วนทางพี่มันกับมีของกินมันก็น่าสนใจเนาะครับเนาะอันนี้หมกอิหยังครับหมกหน่อไม้บ่นี่
สังขยา
สังขยาอันละห้าบาท ห้าบาท อันนี้ก็ถือปานได้ฟรีคือกันเนาะครับเนาะ มีแต่ผู้ขยันขยันเด้คนเฒ่าคนแก่บ้านเฮาคนหนุ่มคือกัน บักพริกเศร้าถึงสิบครับนี่คุณแม่ เศร้า ปลูกว่าเป็นมันก็ถืออยู่นั่นแหละเราพื้นตามหลักความเป็นจริงเนาะครับเนาะ <coughs> ปลาจังไดก็มาหลายคักแท้ครับร้านนี้เป็นตะวันซ้อนแท้ครับเป็นกระเซอพุ่นตัวนี่
ไปเหมาน้องเขาเขาเขาเครื่องลงดูดเอา
อื มแม่นบ่ครับผม ครับคุณแม่ขายจังไดล่ะครับนี่ปลาเข็งแห้งเฮา
ขีดละเศร้าสามขีดห้าสิบ
มีแต่ตัวใหญ่ๆมันก็มันเด้นะครับเนาะยามเกี่ยวข้าวเฮาได้มาตอนซ้อนนี่ผู้อยู่ทางไกลทางไกลผู้อยู่ต่างประเทศคือสิตอนซ้อนเนาะครับเนาะนี่กบบาทเนี่ยพุ่นน่ะ
กบโลละเก้าสิบ
มีแต่ตัวทอฝ่ามือนี่พี่น้องผมพุ่นน่ะนี่สิเป็นปลาเหมาอีหลีแหละครับเบิ่งลักษณะจังได๋ก็เป็นปลาเหมาสาเนาะครับเนาะนี่มันเป็นปลารวมอันนี้ขายจังไดล่ะครับขายรวมรถบ่คุณแม่อืมครับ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 ผมมาเอามาเอาคันแนวนี่ปลาหน้าบ่คือปลาเลี้ยงปลาธรรมชาติเนาะครับเนาะ
จ้ะเองปลาธรรมชาติ
มีแต่แม่ใหญ่ๆหั่นเนี่ยอุ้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 ยใส่ก็ครับถ้าให้พี่น้องเฮาในประเทศต่างประเทศเฮาเบิ่งกันนี่แหละครับผู้เพิ่นอ่อนซ้อนเพิ่นก็ขอมาเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งโลจักบาทแล้วคุณพ่อนี่ตัวใหญ่ๆเฮานี่อืมแห่งไทยดีขาประจำของเฮา
โอ้ย
ของแปลกที่สุดเป็นหยังจะรอมาทางนี้ตินี่อ่อนซ้อนปลาอันนี้แม่เขาเอิ้นปลาอิหยังก่อนแม่ค่ะ
ปลาซบท่งค่ะ
ปลาสบทงอืม
ปลาบกส่งตัวมันแซ่บแม่นเนื้ออ่อนแซ่บ
มันมันเขาเอิ้น เอ้า แม่นซั่นบ่
ข่อยบ่อยากขายข่อยใจ
ข้อยว่าเบิ่นปลาหากกล้วยเหรอ
บ่ปลาสบทงปลาหาบกล้วยมันสิบ่บ่อันนี้ยาว
เอ้า บ่ แม่นบ่ ตัวน้อยกว่านี้บ่
อันนี้ แม่น
อื
ขายยังไงนี่
ม
โลละร้อยห้าสิบจ้า
นี่แหละครับร้านนี้ตลาดปลาร้านนี้ก็น่าสนใจพี่น้อง
เอาห้ามสิเอาของเจ้า จักสาวบาทก่อนน่ะได้จักตัว เอาตัวใหญ่ๆบ่ยาย ตัวหน่อยตัวใหญ่ก็ใส่กับ
ซุมนี่แปลว่าไสเฮาเฮาเฮารับมาบ่
บ่ไปหาเองค่ะ
หาเองนี่นะ
จ้า
อ๋อ
หาเอง
ปลาสูตรปลาใดนี่พ่อบ้านเป็นผู้ไปหาเนาะครับเนาะแม่นบ่
จ้าแม่น
อืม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 โอ้นี่น่าสนใจพี่น้องปลาหากกล้วยส่วนนี้อันขาใดที่บอกว่าให้บ้าวมีไปหาเอ่อปลาไหลบ่ต้องพี่น้องได้มาแล้วอยู่ในคูเด้อครับเด้ออยู่ในศพก็มีครับอยู่ในศพเขาก็มีศพละเท่าใดนะศพละเศร้าบ่
โอ้ยซบละร้อยแล้วเนาะ
ฮะ
สร้างว่าแต่ซบละเศร้า
เอาเออ <laughs> เอากระจักละบัดเทียตกปาก
ซบละเศร้าข่อยบ่ไปหา
บัดเทียเออปึ๊บก็สิปลดปั๊บโลดเนาะ
อันนี้หนูบ่จ้าหนูหน้าแม่
แม่นบ่คุณแม่
ถุงละร้อยจ้า
ศพละเศร้าบ่จ้าว่าซั่นก็สิเอาโลดน่ะนะกาว่า
ม้วนนี่แปดสิบ
แม่นบ่คุณพ่อหนูเพิ่นก็ตะวันซ้อนอ่อนซ้อนเด้
หนูนา
บัดว่ามีไปหาคือบ่ได้คือเพิ่น
คนบ่มา
เออ <laughs> บ่าวมีคนบ่หมานว่าซั่นอันนี้เพิ่นบอกเองเลยนะครับเด้อบ่ได้แต่งบ่ได้บอกเพิ่น <laughs> ว่าขอให้จูบจักบาท
เศร้าบาท
โอ้ ไป
เอาไปจูบแน่
เออ บอกหนูหนุ่ยมาเอาอยู่บอกหนูหนุ่ยมาไอ้หนูเฮาได้ขายจังไดก่อนบัดเทียพี่เที่ยวน้องเพิ่นเบิ่งอยู่ให้เพิ่นมาซื้อเอา
ถุงละร้อยจ้ะ
ซบละร้อยเนาะครับเนาะซบหนึ่งร้อยหนึ่งอ๋อสุดยอดจังหวะฝีมือเลยนี่
จ้ะ ไอ้พี่ถ่ายคลิปบ่เห็น
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกเขามาเอาอันนี้อยู่ดอก
เออ
อยาก
อยาก
อันอื่นมันก็ซื้อบ่ได้ได้ยี่สิบบาท อยากได้หลายก็จำเป็นเนาะครับเนาะ <laughs> คนบ่มา คนบ่หมานว่าซั่นแล้วเนาะคุณพ่อ คนบ่หมานพอนะ <laughs> นะครับพี่น้องไปม่วนไปเสือนนำกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เนี่ย ครับผม ยามมื้อเช้ามาหิวนี่ก็แวะได้ตัวร้านโจ๊กนี่ อิ่มๆเต็มๆแน่
พอเอาอยู่
นั่นตัวล่ะ
ขายเอาแต่ทุนมัน
อาทิตย์นี้นี่พิเศษได้พี่น้องบาทนี่โอ้ย
วันเสาร์น่ะอันข่อยเอามาน่ะนะแต่มื้อวันเสาร์
มีหยังตายแล้วค่ะ
แม่นตายตัวหนึ่งบ่ยั่งตัวหนึ่ง
ผมบาทข่อยเอาฝาก เพิ่นว่าบ่ได้ขาย
ขายขายตัวจักบาทคุณแม่
แปดสิบบาทจ้าย่างโยงๆอยู่น่ะ
นี่บ่
ตัวมันย่างอยู่น่ะแปดสิบบาท
ตัวตัวมันตายเด้
ตัวมันตายจักบาทผู้พันในพิจารณา
เอา คันผมเอาทั้งสองตัวนี่จักบาทครับผม
แปด
เอาตัวมันตายมันก็สิบ่มีค่าซ้ำตัวเปลี่ยนเด้
แม่นเด้อ
เออ
โอ้ย
มันแข็งเจเดล่ะ
แปด
นกเป็ดพี่น้องผม
ก็เอาหกสิบบาทที่ล่ะ
ได้ตรงไหนเขา
แปดสิบแปดสิบเอา
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสามสิบบาทข่อยสิไปเอาเงินมาจ่ายเดี๋ยวนี้
จะเอาหนึ่งบ่อันนี้บ่สีขาวบ่
ว่าจังไดครับผมผมขอต่อเนี่ย สองตัวสิไปให้นุ่มไผ่ลาบสู้พี่สู้น้องเพิ่นกินสันเด้เดี๋ยวนี้
จะเอาไหนไหม อันแดง
เด้อเดี๋ยวเอา
เออเออจังว่าฝาก
ล็อกไว้ล็อกไว้ห้วยจังว่าจังไดเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอาตัวรกขนแล้วก็มีเด้อ
ฮะ
ตัวรกขนแล้วก็
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งก่อน
นี่ยังหนก
นี่ตัวรกขนอยู่
โอ้นี่
นกเป็ด
ในถุงเนี่ย
โอ้นกเป็ดเฮ้ยนี่นี่ลกขนแล้ว
คุณแม่ นกเป็ดบ่เคยกินจักเที่ยอ๋อ
โอ้เสียบ
ขายจังไดล่ะศพนี่
ไปตัวนี้มันคิดค่ารกขนได้บาท
อ่า
โอ้ยก็ว่ามันตาย กับนกอีหยังครับนกเป็ดกับอีหยัง
นกเป็ดก็นกเขาก็นกเขาอยู่หัน
มีสองตัวตอนตัวคุณแม่
สามตัวเด้อค่ะอยู่หัน
อ๋อ
จักบาทละศพนี่
อัน
นกเป็ดมันตัวน้อยกว่าทางนั้นอยู่
เออ
เออ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ้าให้ข่อย
เห็นบ่
แปดสิบบาทเหรอ
ไปลอย ฮะโอ้บ่ได้เด้อคันรุดร้อยก็
ไหนสนะ
รุดร้อยบ่ได้เด้อตัวนี้
รุดร้อยเหรอ เอาเอาเอาศพนี่จัก
ลกยากยากลกขนนกเป็ดนั่นว่ามันลกเป็ดเอาโลด
เดี๋ยวกะงาม
เอาโหลด
กะงามคือเจ้าของล่ะครับผมพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
โอ้ยงามคือผู้ซื้อล่ะ
เออ
เก้าสิบสี่สิบบาทให้ผมไปซื้อผักซะ
บ่ได้บ่ได้
ตัวใหญ่
ผมไปซื้อผักแหน่
เอาคันรุดลอยมันขายบ่ได้อันนี้ลกยากว่ามันเป็ดพุ่นเด้ออันนี้
แม่นบ่ครับ
แม่นลกซ้ำกันกับเป็ดเลยลกขน
เดี๋ยวผมขอทายเดี๋ยวผมขอทายทำแป๊บหนึ่งแล้วผมสิไปเอาเงินมาให้คุณแม่เลยเด้อครับเด้อ โอ้เฟอเฮาฝากนางอาญาได้ยังคุณพ่อ
สิเอาอันไปเข็งไง
ครับผมครับผม <laughs>
เอาไปเข็งไง
โอ้ไปเฉียงไงเฮาบ่นี่โอ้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 
เข็งปลาขอด
ครับผมครับผม ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ คือ ที่บ้าวมีต้องถอยมาตั้งหลักก่อนนี่ บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเด้อคือว่า ในศพนั่นละร้อยนึงก็สมมาภาควรล่ะครับสำหรับผู้ที่เฮาหาบ่ได้มันสิมีนกเป็ดมีนกอ่ารู้สึกว่าสิมีนกกดตัวหนึ่ง คิดว่าเด้อ เผอิญว่าคิดว่าคันนกเป็ดบ่ตายเพิ่นต้องเอาตัวสดมาขายอยู่เนาะพี่น้องเผอิญมันตายก็เลยว่า บ้ามีคิดว่ามีงบร้อยนึง ถ้าแม่นว่าไปต่อได้เก้าสิบเฮาก็สิได้ผักมาใส่พร้อมเด้พี่น้อง <laughs> บ่าวนี่เลยมาตั้งหลักก่อนแล้วก็มาเอาเงินพร้อมพี่น้องไปมันฟ้าวหลายยานพี่ยานน้องบ่เห็นตลาด บ่าวมีก็ต้องฟ้าวมาเอาเงินก่อนนะพี่น้องแต่ว่าจังไดมันก็ยังอยู่ดอกพี่น้องแล้วอีกอย่างที่บ่าวมีไปต่อรองจังซั่นเอ่อ เว้าให้ผู้อื่นได้ยินได้ๆนะครับเขาเจ้าก็มาเบิ่งนำก็เป็นการกระตุ้นยอดขายให้แม่ค้าเพิ่นพี่น้องมันเป็นหลักการง่ายๆพี่น้องอันใดที่คนสนใจคือว่าคนอยากได้คักๆนี่ผู้อื่นก็อยากได้นำนะพี่น้องมันเป็นอ่า มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เฮานี่แหละพี่น้องว่ามันก็เป็นการอ่าสร้างความสนใจให้ผู้อื่นนำจังซี่นะพี่น้องแม่นบ่าวมีบ่เอาผู้อื่นก็เอาจังซี่นะครับก็เป็นการ กระตุ้นยอดขายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะให้เข้าใจจังซี่เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่า บ่าวมีไป ล้อเล่นไปต่อล้อต่อเถียงกับเพิ่นบ่แม่นพี่น้องจังใดคันมันยังบ่าวมีก็เอาคันมันบ่ยังแม่นผู้อื่นเอาไปก่อนก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็ให้แห้งให้เพิ่นได้ขายเนาะพี่น้องเนาะให้เข้าใจจังซี่พี่น้องผมบ่าวมีมาออกตัวก่อนเพิ่นสิว่าบ่าวมีเป็นจังซั่นจังซี่บ่แม่นพี่น้อง มันก็เป็น เขาว่าหลักการอ่า marketing คือว่าพวกอ่าทางการตลาดพี่น้องเพิ่มยอดขายเนาะพี่น้องเนาะเอาไปไปลุยกันต่อพี่น้องบาดนี้ ตั้งหลักแล้ว เดี๋ยวไปลุยกัน เฮาสิได้คือจังใจขึ้นบ่พี่น้องผม <coughs> คุณแม่คุณแม่แสนสวยได้อีหยังเนาะครับเนาะซีนงัวขัวไก่ตัวเนี่ย
มาตลาด ได้สิ้นงัว
โอ้ย
ได้ผักสิ้นงัว
ครับพี่น้องต่อไปกับพ่อกับคลิปตูดกินกระดาษขาดเนาะพี่น้องเนาะบาทที่นี่เดี๋ยวสิจัดให้
ไปเอาเข้าขึ้นแล้วค่ะ
โอ้เขาขึ้นเล่าบ่ครับมื้อนี้
ค่ะ บ๊ายบาย
เขาครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจังไดสิไปแบกซอยเด้อครับเด้อ
ครับผมโอเคครับ
ครับผมครับผมครับผมเห็นซีนงัวบ่ได้ตัวบ่าวมีดีๆดงๆเลย โอ้ยผักคุณแม่มาตะออนซ้อนแท้อันนี้เขาเอิ้นอีหยังเหรอ ผักขม แม่นอันนี้บ่ที่เขาว่าไปเอาไปทำผักขมอบชีสนะ ตัวเดียวกันนี่แม่นบ่ครับอืม สุดยอด
พริกสุกหวาน
เอาโปรโมทได้เต็มที่เลยคุณพี่
ครับผม
บักพริกเจ้าใด
จัดหนัก บักพริก
บักพริกหวานบ่ครับ
บักพริกหวานครับ
ขายยังไงครับห้าบาทสิบบาทก็ขายเนาะครับเนาะ
ขายได้สุกแนวครับแล้วแต่
ซิมฟรีแม่นบ่ครับผมนี่
ทีมพี่ครับ
ซิมฟรีครับเนาะครับบักพริกซิมฟรีว่าซั่นพี่น้องผู้ใดสนใจมาเอาเด้อครับเด้อ
เอาจิ้มจิ้มมาเพิ่งนี้เอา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 
บ้ามีก็อยากซิมอยู่ เออ เอาคุณพี่ซิม <laughs> โอ้ยซิมบักพริกวันนี้เนาะพี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวยังซิมเนาะครับเนาะเอามีทุกอย่างทุกอย่างที่ขวางหน้าครับบักม่วงก็มี
ครับ
ครับพี่น้องผมกับเงินอ่า กับเงินแปดสิบบาทถึงหกสิบพี่น้องบ้ามีสิได้กินว่ายังมาลุ้นกันเลยครับเด้อเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ว่าสิต่อได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นหยังออกวิดีโอสดใส่
อยากได้หนังไปใส่แกงไว้กิเลสก็อยากได้อีหลีเดี๋ยวนี้ มีเงินแปดสิบบาทสิบ่ได้อีหยังอีหลีบ่ เอาไว้จังไดดีคุณแม่บาทมามาต่อรองกันไหมเฮาผู้ใดเอาไปเบิดแล้วบ่เนาะนี่เนาะ
แปดสิบบาทตัวนั้นน่ะคำเจ้าแต่ตัวเป็นนั่น
โอ้ ใส่ก่อนครับ เอาแตาตัวเป็นแปดสิบติเอาเอา
แม่น
โอ้ย
เว้ย
ตาย
ลกคนว่ามันลกเป็ดเอาได้ลวกเอาน้ำเอาคือเป็ด
อื มลวกน้ำเอาตีลวกพวดพวดลวดบ่ได้บ่
เอาแม่ร้อยสามสิบก็เอาแม่ล่ะคู่นั่น
เอาว่าคุณพ่อนกเป็ดมามามาแบ่งกันเอาครับมาแบ่งกันเอาตอนส่วนเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ได้แต่บางที
เดี๋ยวได้ถ้าบักพริกดีคุณพี่เอาเอาครับ ลาบก็จังว่าผมว่าสิหาบ่าวไผนี่บ่นสิไปส่งลูกบ่เนาะจังว่าว่านี่ล่ะเดี๋ยวนี้
ซื้อมาพริกแดง
ตายเลย
ตัวตาย
ตายปะ
เจ้าจับเบิ่งดูคุณพ่อตัวเป็นกับตัวตายลื่นกันกว่ากันปานใด
บ่เรียนกันหลาย
บ่เรื่องอะไรหรอก
นี่ อืม
เอาบาดตัวตายขายจังไดคันวาง
เอาร้อยข่อยว่าร้อยสี่สิบนี่เจ้าให้ข่อยร้อยสามสิบข่อยก็จะให้เจ้าหั่นเอาคู่นั่นน่ะ
ข่อยเว้าซื่อซะข่อยมีซ้ำนี่คุณแม่
ไม่เท่าไหร่ล่ะหั่นน่ะ
ขออนุญาตจับใบเนี่ย มันบินได้บ่นี่
บินได้แล้ว
ว้าย
วางจับ
เอาพี่น้องผม
อย่าไปจับ
บินได้พะนะ
มวย
ความว่าสิความว่าสิปล่อยเรียนนกเป็ดเด้อครับเด้อเอาผู้มีความสามารถเพิ่นก็หามาเนาะพี่น้องเนาะผู้เฮาบ่มีความสา ยันปับโลดเอาถือไว้คุณแม่เดี๋ยวผมปล่อยนี่สิเสียเงินไอ้แปดสิบจิ้มซื่อๆเด้เนี่ย <laughs> เอาตัวตัวตายออกมาแม่ มาเด้อครับเด้อนกเป็ดถึกๆอยู่นี่ราคาต่ำร้อย อื
ใส่คนละถุงร่วมกันค่ะ
ม ตัวตาย
เออว่างหันละตัวตาย
อืม จังไดดีล่ะพี่น้องผมเอาตัวตายเขาจังบ่ได้ขาเนาะพี่น้องเนาะไหนๆเพิ่นก็สิ้นชีพตักใส่แล้ว เอาตัวเป็นไปมันคืออดปล่อยบ่ได้เด้นี่
ว่าหันหลานสาวบอกว่าสิซื้ออยู่
อ่าครับผมครับผมอ้าวตัวนึงนะครับผมเอาตัวนึงเนาะครับเนาะ
ไปว่าเพิ่นจองแล้ว
ตัวไหนล่ะตัวเป็นหรือตัวตาย
เอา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 ตัวตายซะครับ ไปครับพี่น้อง
ขายคือยังเก่าอยู่
คันเอาตัวเป็นไปเว้าตามหลักความเป็นจริงอดปล่อยบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเอาตัวตายก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
ไปลาบบ่เอาไปซอยใส่ลาบเอา
หืมห่วยห่วยแยกถุงเนี่ยคุณแม่
ว่าสิแยกให้
ผมขออนุญาตเด้ออย่าว่าเปลืองถุงเถาะ
เอาพี่พี่เอาข้าวเอา
ได้ฮอดบักพริกพี่น้องผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องผม
เอาไปซอยใส่ลาบนก
คุณแม่เพิ่นเต็มใจให้เด้อครับเด้อเพิ่นสิว่าว่ามีขอเอาบ่แม่นเด้อพี่น้องผม ครับผมขอบคุณครับอ่ะมันมันคุณแม่ ไปแต่ลุยไปเรื่อยๆพี่น้องผม
เอาทาง
เอ หนัง
สิบบาท
หนังก็น่าสนใจเนาะครับเนาะ
ที่จำคนมัน มันบ่เผ็ดแห้ง อันนี้ก็สี
คุณแม่หนังขายศพเท่าไหร่ครับผม ศพละเศร้า เอาไปใส่แกงผักขี้เหล็กให้คุณแม่ใส่แกงผักขี้เหล็กเนาะครับเนาะ เอาเอาศพหนึ่งคุณแม่ มีซาบาทพอดีพอดีเฮ็ดจังไดบัดนี้
เขาก็ซื้อเท่าบาทนะบักอ้ายกันเท่าเห็ดผมก็บ่เอา
ครับผม ครับผมเสาเอ็ดกับบ่เอาเนาะครับเนาะลื่นบาทหนึ่งมันก็บ่แม่นเนาะคุณพี่ครับผม บักทั่วก็งามงามนี่มีเทิงทั่วปีทั่วยาว ขับพลาดบ่ได้คุณแม่ เพราะว่า ของอ่าขายจากทางบ้านดอนกวางเฮาหรือว่าหมู่บ้านใกล้เคียงเฮานี่มีแต่ของดีๆเด้พี่น้อง ทุกอาทิตย์เฮาพลาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะต้องมาชมมาเบิ่งพี่น้องผมอาทิเช่นผักกะแยงหอมๆนี่ก็แม่นตัวละคุณแม่มัดละบาทจังไดก็มาได้หลายแท้ <laughs> ห้าบาทเนาะคุณแม่เนาะ เว้าหยอกเว้าหัวกันไปธรรมดาเอาบักทั่วเด้หั่นนี่ คือไล่ผ้าพาปานงูเหลี่ยมแท้ มัดละสิบบาทตำเกินเหลียพี่น้อง บักบักสมอตัวนี้ สมอของเรานี่เองเนาะคุณแม่เนาะ อืมกินกับปน
บ้านเฮากินกับป่น
กับปูก็มี
คือกันอยู่แล้ว
อู้มีแตะปูแม่ตัวนี้ ตะปูแม่ซบละสิบบาทแม่นบ่ครับผม อ๋ออันนี้บ่อีหยังคุณแม่ผม พงน้องใหม่อ๋อ นี่แหละครับพี่น้องน่าสนใจมองนี่ละอ่าแผงนี่ แผงนี่เป็นของธรรมชาติที่คุณ
แล้วหมดแล้วบ่ บ่ก็มา
อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะครับเนาะเรื่องผัวเรื่องเมียแม่นบ่ครับ เอาไปกิน เขาเจ้าซาว่าเอาไปกินนี่ลืมกันหลายคู่เราเด้บัดสร้างนี่ <laughs> เออ หลงกินแล้วไป ไปเหี่ยวของหน้าบอกมาเอาเจ้าเป็นไผพะนะ ไม่ต้องว่าจังซี่แท้เดี๋ยวนี้ เขาต้มอีหยังล่ะคุณแม่
ข้าวต้มมัน
ผมได้นกเป็ดว่าสิไปให้หนุ่มไผเฮ็ดสู้กิน
ข้าวต้มเขาไหม
ข้าวต้มเขาไหมโอ้ใส่กล้วยเฮาเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
มัดเท่าใดล่ะนี่ข้าวต้มโคตรอืมหนึ่งสองสามสี่ได้บักหลายพี่น้องผม บ่ต้องต้มเอง ได้ไปซื้อกินเลยสมผักเสียนเฮาแม่นบ่นี่ สมผักเสียนก็มี
เออมี
หมกอีหยังแน่ล่ะครับนี่
มีหมกกบ
หมกกบอู้ หมกกบใบตองสาดอย่างดี หมกกบใส่ใบตองสาดเนาะครับเนาะ แน่นอนอีหลีคุณแม่ผมนี่
แกงแน่นี่ต้มมาให้แล้ว
บ่ได้ไปหาเก็บอย่างเนาะครับเนาะ <laughs> รอตลาดบ่ครับอาจารย์
ครับผม
<laughs> เอ้า บักม่วงก็มีซะบ่หั่นนี่ยามนี่คุณพี่ กองเท่าไหร่ครับผม กองละซาวเนาะครับเนาะ กองหนึ่งซาวหนึ่งคุณพี่เพิ่นบ่เหมาะเพิ่นว่าบ่อยากออกว่าซั่นพี่น้องกองเฮาก็ได้ <laughs> ครับผมครับผมได้เลยครับ ใส่แม่ค้าเฮาเอาขาดทุกอย่างแล้ว
จ้าเหลือนี่เด้อ
เหลือดอกแค่เฮาเนาะครับเนาะกับอันลืมผัวลืมเมียเนาะครับเนาะ มื้อวานกินไปแม่นมื้อวาน เอากินไปไปกินน้ำกลับมาจะเป็นไผพะนะสั่งมาถามข่อยจังซี่ข่อยละย้าน กินผักอันนี้แล้วนะ
ก็ดีกันแต่เหอะ
เอ้ยฟังเรื่องผัวเรื่องเมียมันเป็นแนวนี้ตัวบัดได้แท้นี่ <laughs> ครับผม อย่างนี้ครับ <laughs> แม่นว่าคุณพี่ คุณพี่บ่ได้ล่าปลาบ่ครับช่วงนี้ อ๋อครับผมครับผม
เจ้าบ้านนั่นนึก
ครับผม
มาไหมยศยศเฮ้ย ไปเบิ่งหมูเถอะเฮ้ย
ครับมันก็มีอยู่จานเพิ่นหลกขนไว้แล้วก็มีนกกดพร้อมนกเขาพร้อมตัวหนึ่งก็เป็นร้อยหนึ่ง จังว่าผมว่าเนี่ยเอาหาบ่ได้มันก็ต้องได้ซื้อแหละครับเนี่ยเอาหาได้เฮาก็บ่ซื้อเนาะ ออนซ่อนตอนนี้ล่ะพี่น้องผมนี่สิฮู้จักอยู่เนาะครับเนาะเขาเอิ้นอีหยังเหรอ
เสือครับ
เสือเนาะครับเนาะ นี่แหละครับไผบ่เคยเคยกินซีนเสือก็ลองมากินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พ่อค้ารับประกัน เสียแท้แน่นอนครับพี่น้องผม
ของผมก็มีน่ะ
ครับผมเหลือตอนเดียวซ้ำเด้นี่เสือ
ใหญ่ๆน่ะ
ครับผมแมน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 ไปพี่น้อง ก็ได้อุดหนุนกันแล้วแล้วเนาะครับเนาะข้าวมันไก่ก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเลยบาทซาบาทเนาะครับผมเนาะ ซาบาทครับพี่น้องผม นกเขาพี่น้องบ้ามีว่าเป็นนกกดกับนกเขา
เออ
กับนกเป็ดนกเป็ดผู้สิ้นชีพตักใสเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดเช้าวานสิบ่คือคืนแต่ว่าก็มีแนวมีแต่แนวน่าสนใจเนาะพี่น้องเนาะน่าสนใจน่าสนใจ ว้าวว้าวว้าว ฟ้าก็ครึ้มฝนก็สิตกตกไปแล้วล่ะพี่น้องผมตั้งมื้อคืนเนาะพี่น้องเนาะเอ้า ครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่านะครับพี่น้องผมผิดพลาดประการใดเสียงเนื้อหาการกระทำคำเว้าคำจาการแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างก็ บ่าวมีขอโทษขออภัยด้วยครับเด้ออันไหนที่บ่เหมาะสมก็ได้ยกโทษยกอภัยให้กันพี่น้องผมเอาต่อไปก็คือสิเอานกเป็ดไปให้หนุ่มไผได้จัดการเบิ่งเลยพี่น้องว่าสิเฮ็ดอิหยังอยากหยังกินเนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วแต่หนุ่มไผเพิ่นสิเฮ็ดล่ะพี่น้องผมพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมสำหรับคลิปอ่าเยี่ยมเยียนตลาดตะลุยตลาดอ่าแตกของเฮาก็ตามนั้นแหละพี่น้องมันก็มีของดีๆให้เบิ่งหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาใจขาลุยตลาดพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม